ค่ะผู้ชายนะคะ แต่งงานกับนัทมีเลียค่ะ
อ้ำอภิชาติค่ะ
ค่ะกับคุณหมากปริน
คิมเบอร์รี่ค่ะ
น้องผู้ชายนะคะ เป็นนักแสดงช่องเจ็ดที่เพิ่งประสบอุบัติเหตุรถคว่ำรถรถจักรยานยนต์คว่ำค่ะ
คุณเวียร์ ศุกลวัฒน์
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ ข้ามค่ะ
ข้ามครับ
เขาร้องเพลงอะค่ะ เป็นนักร้องลูกทุ่ง
ไมค์ ภิรมย์พร
เอ่อหน้าคล้าย
ไม้พิรพรถูกต้องครับ
ซุปเปอร์สตาร์ของพวกเรา
พี่เบิร์ดธงชัย
เล่น Mission Impossible ผู้ชายค่ะ
ทอมครูซ
ไปแล้วครับ
เป็นนักมวยเหรียญทองโอลิมปิกค่ะ
สมรักคำสิงห์
เป็น เอ เอฟ หนึ่งคนค่ะ ซึ่งซึ่งซึ่ง
พัชชา
เอ่อเป็นค่ะเป็นค่ะข้ามค่ะ
เปลี่ยนครับข้ามครับ
คุณอ่าบิ๊กจ๊ะ
บิ๊กจ๊ะสาธิต
อ่าพี่จ๊ะพูดเล่นชื่อเล่นไม่ได้ครับข้ามไปครับ
ขอโทษ
เอาอันนี้
ฮิปฮอปอ่ะอ่ะเอาอ่ะ
เจไทเทเนียมอาร์เจเจตลิน
แสดงเรื่องอ่าพี่มากพระโขนงค่ะนางเอก
ใหม่ดาวิกา
เล่นรถไฟฟ้ามาหานะเธอ
คริสหอวังค่ะ
คนหนึ่งนะคะอดีตดิฉันเอง
อดีตดิฉันเอง
แฟนเก่า
เออแฟนเก่าใคร แล้วหน้าแล้วหน้าเป็นแบบ หน้าเป็นแบบ
คือจะไม่ได้ก็ไม่ได้
ไม่ได้สปิริตมาทางนี้มาทางนี้ คุณแล้วเขาก็แบบว่ามาถึงปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่ก็มาเฮ้ยตะกี้แบบเหมือนรถไฟเลยนะมันค่อยๆเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นกะไว้ว่าแจ็คพอตแตกแน่ๆแล้วกรรมการของเราปรึกษากันอย่างเข้มงวดครับได้ไป เก้าคน อันสุดท้ายเลยอ่ะ โอ้โห